เย็นเย็นเย็น
บอยเล่นมุกก็ไม่บอกกันเว้ยบอยก็ได้
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น มาเติมแล้วมาเติมแล้วไล่มาเยอะไล่มาไล่มาเยอะเอามาเอามา โอ้ยดูทำนั่นน่ะ
ชนกันเอง
บอยใจเย็น อุ้ยจับปะ
ยัดไปยัดไปยัดกลางยัดกลาง
ไปจัดมาให้ปลาที่สักขวดที่เนี่ยไอ้อาร์ตไอ้บ้านี่คนนี้ใจเราเราเนี่ย จัดอะไรก็ได้เอาเอาเอา ปลาจะกินเนี่ย นี่ไว้ เอาไปด้วย เดี๋ยวไปหมดเลย
งั้นผมยกก่อนเลย
บอยมึงยกมือก่อนนะแล้วก็เตะออกเราเราได้แล้ว
หัวหน้าหัวหน้าอย่าหลุด
บอยสวยบอย
โอ้ย
โก้หลังไม่โก้ถอยมากันดิทุกคนเออ เฮ้ย
เข้าดิเข้าดิเข้าดิ อย่าปล่อยให้ซับ
ไปไปไป
หัวหน้าผิวดิไปไปไปตามไป โอ้ได้ได้อ่ะ
ค่อยหน่อยค่อยหน่อย
เออโทรยังไม่เติมเลย
ใจเย็นใจเย็น ปากปิ้งไง
ตามแล้วเลย
สวย สวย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 
ลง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 
เอ้ยเบอร์สิบ ไปหน่อย
เอามาหนึ่งบอย
ตามดิคือมาตามอ่ะ
ไปไปกู ไปไป
ไปมาเราก็ก็ต้อง ระแวงแน่เลยนี่ว่าก็ระแวงเลยระแวงกลางหมด
มามาเนี่ยเนี่ยเนี่ยกระดก
โอ้ย
ไม่แดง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 
เล็กน้อยสำหรับทู หนักไปที่ทูยังเจอมาแล้ว
ก็เจอมาแล้วก็อยากได้ไม่แดงบ้างไม่เหลืองบ้าง
มุมมุมมุมโชว์ได้
เราเสีย
หลังเด้อหลังเด้อมาซอยหลังแน่ผู้เดียวอ่ะ
เนี่ยออกมาลองตรงนี้ ยกเลยยกเลย อยู่แต่ไหน ลองลองต้องลองเนี่ย มันต้องลองเนี่ยเนี่ยลอง
หลังลงหลังน่ะนะ
ปัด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  ดึงดึง
ขาใหญ่ๆเนี่ยประตูเนี่ยเตะ
ปั้นสอบไว้
ไป
เรียกใบแดง
โอ้ยเหี้ย
เบอร์สิบสี่เบอร์สิบสี่
มือนี่ของเสียมา
ก็ขาดได้งานเลยเนาะ
เข้าแล้ว
อะไรวะ
เขาห้องหลายห้องค่อยไปห้องเขาห้อง
ยังบ่ไปยัง ทันอยู่ทันอยู่วันนั้น
สองเม็ดก็เสียหาย
อาทิตย์
เล่นเล่น เล่นไปเล่นไปโทรไม่มีอะไรจะเสียหรอกโทรเล่นเพื่อสุขภาพ ดูเล่นเลย ถ้าใบแดงหวานอาจารย์เลย
ไปมาแล้วมาบอย
จัดให้มันหน่อยดิ
สองร้อยเลยนะ
ชนะเก้า
บอยลงมาบอลเนี่ย
เสียใจน่ะ
ล้างห้องไปตัวเดียวเลยเลยตอนนี้
มาจากบ้านไปบ้าน
เบิ้งในคนเขาเลย
สอบไปสอบไปสอบไป
ตามตามตามหนึ่ง
โอ้ย
แม่นะพี่
สอบไปสอบไปโทรสอบไป
โอ้ยคิดจัง
เอาจากลูกก่อนไม่มีความนี้ บอยบอยบอยตัดไปแล้วบอย
เล่นเร็วเล่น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 ตามอยู่
บอยเอาบอยเขาหลังหลังเขาแล้ว หน้าหม้อ
เข้ากรอบเข้ากลางกรอบ บ่เสียหายบ่เสียหายโทร
โก้โก้นี่ เขา
ยันสีส้ม ยันสีส้มปูน่ะนั่งอยู่
โอ้
กู
ไม่ต้องห่วง
โอ้ติดขอบ
เราแค่เพียงไม่ได้ไม่ได้
ไปไปเลยเลย
เม็ดหน่อยสักเม็ดหน่อยขอสักเม็ดหน่อยดิ
สามเลยเป็นละพัน
ว่างเด้อสามเลย
ดูดูดูโอ้ย
ป่าย่างเอ้ยป่าย่าง ตามตามตัวหนึ่งตามตัวหนึ่ง
เสียแขกอาชีพพันหนึ่งลูกละพันอ่ะ เสียแขกอาชีพอ่ะลูกละพัน
บอยจะยิงเขาหน้าให้ล่างหนึ่ง
เสียแขกอาชีพโทรพันหนึ่ง
บอยยิงเขาหน้าให้ล่างหนึ่ง
ไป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 
หักออกทั้งที
ชิงชิงชิงบอย ขาไว้ขาไว้โอ้โห หลุดมาหาบอยวันนี้มา บอยยิงนกเลยเนี่ย
มาบอยมาใส่ใส่ใส่บอยบอยบอยโอ้ย
อ่า
อย่าหลงกันเด้อ
ช่างเม็ดโน้ช่างเม็ดโน้ เฮ้ยบอยไปดูหลัง
เล่นได้สวยเลยนี่วันนี้โทรถ่ายทอดสดนะ
มามาไปบอลมาเบรกไปบอลมาเบรกมา
เสียแขกอัดฉีดเสียแขกอัดฉีดลูก
ลากลากลากเลยลากเลยยิงหาไป ไปแล้วไป ล็อกล็อกตอกสดตอกสดตอกสดเฮ้ยสวย
หลัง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 ไหน
ผ่านไป
ลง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 
ผ่านไป
ลงลูกนี้ยิง น้อยแต่ยังไม่ยอมฮะ
ใจเย็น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  ตัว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 นานแล้วบอลเข้าแล้ว
มาลูกนี้ ครับเก้าของเบสกองจากการยิงกลับมาลูกนี้ ไม่รู้กันนะ
เข้าไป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 
ของเสียสู้ผมมา
สวยเด็กสวยเด็กเด็กไปบอลมาเด็ก
เอาขวาลองยิงดูลูกนี้
ลาก
อย่ามาเลย
ลากจับลากลากลากเด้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 
ที่สอง
เด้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 
หลังหลังเข้าหลังเข้า
ไอโอ๊ตเนี่ยไอโอ๊ตเนี่ย ส่งไอโอ๊ตมา
เต็มที่เลยยิงระยะไกลเลยยิงระยะไกลเลยไม่ต้องรอ
ตัวตัวตัว
ยาวมายาวมา
เอาเล่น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 นี่
ไปไปไป
ตามเขาอยู่
ฟังเสียงนกหวีด
อัดอย่างเดียวอัดอย่างเดียว
กระโดดไปเลยกระโดด
ไม่เสีย
กระโดด
แบบทิ้งเฉือน
กระโดด
มาค่ะ
สวยไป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  ฉีกออกได้
เอาไปเอาไปเอาไป
ลงมาลงมาไล่ไปไล่ไป
โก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 เดี๋ยวโกเดี๋ยว
กลางกลาง
กลางคนนึงดูเวลาด้วย กลางคนนึงนะ
เ
เสียแขกอัดฉีดลูกละพันอ่ะเสียแขกอ่ะ
ไป เออยังใจเย็นก่อนซ้ายน้องหลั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 ง
ไม่คิด
มันคิดอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรสะดุดตัวสะดุดขาตัวเองล้ม
หงายมันไหลหงายมันขาเผาไม่ได้ยิงเขาเนี่ยขาเผาเบอร์สิบ
ลั่นตา
ขาเผา
เบอร์สิบ เอ็ดสิบเอ็ดถึงไว้ลูกนี้เบอร์สี่
เอาสักลูกให้ชื่นใจนะ ได้ได้
หลังหลัง
ยกมาลูกนี้ แต่เป็นลูกบอลของบีทูไหลมาเบอร์สี่ได้ยิงลูกนี้ ไม่ตรงกรอบฮะกองหลังแรก
เจ็บแล้วเจ็บแล้วเป็นตัวเลยโทร
โอ้โหครับเบอร์สิบเก้าลูกนี้ลูกนี้จับบอลบอลหายไปหนึ่ง
มานิ่งมานิ่งมานิ่งมา
เบอร์สิบเอ็ด เตะยัง
เติมดิเติม
คู่ต่อไปในรุ่นพรีเมียร์ลีกครับ สนามที่หนึ่งนะ เอส เอ็น ซี พบกับชาร์ปนะครับ
โอ้ยแต่ว่ามีแต่แกงนะเก็บผักชีเหรอครับ
ส่วนสนามที่สองทวอนิติแลนด์พบกับ
เก็บผักชี
พี เอส เอ็มสายนะ
แกงมีขี่ม้าพร้อมละกองนึงอยู่หันละ
ในสนามครับ ถึงของใหม่ครั้งหนึ่งไหลมาลูกนี้ผู้สาวตูยังออกไปสกัดไม่ได้ ลูกนี้ยิงซ้ำลูกนี้ยังเซฟได้อีกครั้งหนึ่งโอ้โหใจร้อนนะ บอลไปที่เบอร์ห้าของพี
เอาบอลเอาบอลบอล
เอส คอมไหลที่
ปึ๊บ ปึ๊บซับเปิดเปิด
สาวตู
ขอให้ได้เสียวกับพ่อ พ่อมักเสียว
เขารู้ดัง บอกแล้ว
ยิงยิงโอ้โหโอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวกู
เบอร์สิบสองครับ
ลงดิลงดิลงดิ
หน้าเอาเด็กหมูป่ามาเล่นให้หมดเลย
เหลือเวลาประมาณสามนาทีเศษครับ
ฝั่งเดียวอย่าฝั่งเดียวอย่าฝั่งเดียวเบอร์หก
มองซ้ายด้วยดิ
บอลอยู่ฝั่งนี้มีอยู่คนมีเล่นอยู่ กลางรับบอลหน่อยกลางอ่ะ
สนามที่สองในโทไทยแลนด์ก็ ไล่ทวงมาทูประตูกับ ฮอนด้าโลจิสติกครับ
ครับ
เวลาเลย
นี่ก่อนนี่ก่อน
ซอยขาไว้ส้มซอยขาไว้
ตอบอยู่นี่ก่อนยิงเลยยิงเลยไม่เอาไม่เอาไม่เอา
หาบอลมาที่บอลมา
ลูกซ้อมลูกซ้อมลูกซ้อม
โก้ชวนคุย ก็เสียลูกที่บ่าวโก้เลี้ยงเบียร์เขาเลย
ขอหน่อยขอหน่อยเม็ดนี้ขอหน่อย
ไปชวนผู้สาประตูของ
ลูกซ้อมอ่ะลูกซ้อมอ่ะ
บี ทู คุยเฉยเลยนะ
เก็บแล้วเก็บแล้วเก็บแล้ว
ใกล้แล้วใกล้หมดแล้ว
เออ
ปลาเผาหมดแล้ว
ลูกนี้เสียบอลครับ
หมดแล้วปลาเผา
โอ้
โอ้ยไม่ได้กันบังไว้บังไว้ฮัลโหลเขียนได้ด้วยนะ
ถ้าลูกนี้พอเข้าเราก็ได้ลูก
เราได้เราได้เราได้
โด่งมาลูกนี้ผู้สาวตัวออกไปแซะไว้ ไม่ผ่านเบอร์สี่เพื่อนทิ้งแล้วตรงนี้เลี้ยงขึ้นไป
เราซบ
เบอร์สี่ไปเองครับอ่าลูกจ่ายต่อไป
อัดอย่างเดียวเลยยิงอย่างเดียวเลยนะไม่ต้องไปนะไม่ต้องไปซบนะกูหนาโกงเนี่ย
เบอร์สี่เทต่อลูกนี้
สี่เมตรห้าเมตรยิงรถบอลฟุตซอลน่ะ
บอลของ พีเอส คอมอยู่ มาครับกองหลังมีตัวเดียวครับเบอร์สี่สี่
มึงคือมาเปลี่ยนเขาหมู
ลูกนี้ โอ้ผู้สาวตัวที่รับได้ เอาเลยครับโกไลน์แห่งประเทศนี้
ถอยมายิง
จับเขาล้มอีกเพิ่งจะได้
โอ้ยถอยมายิง นาโก้นาโก้อยู่ไหน
หมูบินหมูบิน
ไปเลย จัดเลยยิง
ไปดิ
แต่ลูกนี้ผ่านซ้ายมือเซยเนี่ย
โอ้ย
ตามไปของโลจิก
บ่มีอ่ะบ่มีอ่ะ ออกออกออก
ออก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 เอ
มีแล้วบอกออกมาเถียงเลยเนี่ย
ยิ้มนอกยิ้มนอก
กล้าครับผมกองหลัง
แม่ของลูกออกเลยไปพ่อให้เถียงเลยเนี่ย
หายลูกนี้เอาลูกนี้จิ้ม ครับเป็นกดสองฮะเป็นลูกเตะมุมของทีเอสคอง ในช่วงนาทีสุดท้ายฮะ
โยนไกลโยนไกลโยนไกล
โทรได้โทรได้พร้อมพร้อม
พร้อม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 
โอ้ย
ช่วงสุดท้ายนะใครที่ลืมถังน้ำแข็งกับตะกร้าใส่เบียร์ ถ้าถังน้ำแข็งกับตะกร้ามีเบียร์ติดอยู่ฮะท่านจะนำกลับบ้านนะฮะไม่ใช่ว่าจะนำถึงบ้าน
เจ็บอีกแล้ว
โดนหักเลยอ่ะปันไกลปี
ทดเวลาแปดนาที
อาจารย์
อย่าลืมนะเฟรรี่อีสานฮะ
เล่นแล้วลังอ่ะ
ยาวเลยยาวเลยโซบนี่โซบ
มี สองแสนกว่า
ผมบีบเข้าไปบีบบีบ บีบ บีบกลางหน่อยกลางไม่มีเลย
ผู้เล่น ที เอส คอม Fc แล้วก็
สาม
เอน่าฮะที่เข้าร่วมการแข่งขันในวันนี้ฮะ
เดี๋ยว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 ว่าขาเงาดีป่ะ
ไม่มีใครกล้าลงแน่นอนฮะ
เร็ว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 
อ้าว
ซบเดินมาที่หลัง โอ้ลูกนี้เตะแจ ลูกนี้เตะแจ ลูกนี้เตะแจ
มา
นี่พอไงก็เป็นคน
โทรศัพท์ขึ้นนะขึ้นนะขึ้นนะแล่เลยไม่ต้องหยุด แล่ขึ้นเลยเลยบอลน่ะ
โอ้ตัวพี่ก็ไม่ได้บอลจะเชื่อเถอะ
ตาย
มาทางโซบแน่นะบอลนะ
ก็เห็นมันบ่ตัวน้อยๆเลย
เร็ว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 
เนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวน้อยๆเนี่ย
พอเม็ดหนึ่งพอเม็ดหนึ่งเสียแฉก
โยนหนาเลยโยนหนาเลยโยนหนาเลยตัวน้อย
เอาละครับ
แห้งอะไรวะ
แฮตทริกนะของ ที เอส คองฮะ
เอ็งบ่แม่นกองหลังนี่นี่
ในสนามแห่งนี้ครับ สปอนเซอร์สามสิบนะครับ
เสียแฉกไอ้ฉีดลูกละพันแม่เสียแฉก
โยนเลยโยนเลยโยนเลยขึ้นหน้าเลย
โดนเข้าไว้โดนเข้าไว้โดนเข้าไว้
สองนี้เสีย
ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย
แรงทั้งคู่นะตามทวงสกอร์คืนจากฮอนด้าอยู่ฮะ
โยนขึ้นหน้าเลย บ่เนี่ยตัวน้อยๆเนี่ย
ขวาขวาขวา
ขึ้นหน้าเลย ยิงเนี่ยขึ้นหน้าเลย
น้อง นี่แหละที่พี่ต้องการ
สั่งได้คือนักมวยแน่
ไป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 ไหมไปไหม
ไปไหมไปไหม
ผิวผิวโอ้ยบักดู
เต้ทำประตูทางเข้าสนามหนึ่งเลยฮะ
จับได้จับดิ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  มันผ่านช็อตนี้เนี่ยสวยมากมากเลย
สวย
สวย
ดันเอา
โชว์ลีลา
เบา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 
เฮ้ยไอ้เบอร์สิบสกิดหน่อยดีวะ
เบาเบาเบา สวยงามสวยงาม ขอบคุณมากครับ
คมคม เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ขอบคุณครับ
เตะมันอย่างนี้น่าจะแถมเบียร์นะอาจารย์
ยกมา
คู่นี้มัน
อาจารย์ต่อเวลาได้ป่ะเนี่ย